สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ค็อบบี้เมนูเป็นเหตุแมนยูสร้างสถิติร่วมกับทีมชาติอังกฤษในข่าวนี้ครับ ค็อบบี้เมนูกองกลางทีมชาติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นหนึ่งในสามขุนพลทีมสิงโตคำรามนะครับ ที่ถอนตัวออกจากเกม เนชั่นลีก สองนัดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ เช่นเดียวกับแฮร์รี่คอนซ่ากองหลังทีมแอสตันวิลล่าครับ และก็มอร์แกนกิบไวท์ มิดฟิลด์ทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เนื่องจากทั้งหมดเนี่ยประสบกับปัญหาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับต้นสังกัดนั่นเอง ต่อกรณีดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้ทีมเมืองผู้ดีเนี่ยเหลือขุนพล ยี่สิบสอง รายนะครับแต่ถึงขณะนี้ลีสคาลีนะครับนายใหญ่ขัดตาทัพนะครับยังไม่มีแผนเรียกนักเตะเสียบแทน ขณะเดียวกันครับ Daily Express นะครับเผยว่าหลังจากเมนูถอนตัวทำให้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบแปด ปี หรือว่านับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่ไม่มีนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดทีมชาติอังกฤษเลยแม้แต่รายเดียว นอกจากนี้เมนูและผีแดงนะครับมีดาวเตะอังกฤษอยู่ในต้นสังกัดอีก ห้า ราย ทั้งมาคัสแรชฟอร์ด แฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งไม่อยู่ในโผชุดล่าสุดด้วยฮะด้านลุคชอนะครับยังเดี้ยงไม่เลิกขณะที่เมสันเมาส์เนี่ยฟอร์มแย่และขยันเจ็บส่อแววหมดอนาคตกับทีมชาติ ส่วนเจดอนซานโชนะครับที่ถูกส่งให้เชลซียืมตัวไม่ถูกคาสลีย์เรียกใช้บริการเช่นกัน ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ หากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ